ไปพี่น้องไปลุยกัน แก้วแก้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกแล้วกับพรานต้น มานำต่อครับมื้อนี้พรานต้นพอแล้วนะครับ
ตั้งกุนตูนเลยครับ ตั้งกุนตูนเลย
โอ้อยู่แบบนี้เลยครับนี่ อยู่เป็นแปลนเลยครับ หางน้อยๆสำตะกร้อนี่แหละครับโอ้เป็นตาเอาไปเลี้ยงแบบ
เมียน
สุดๆเลย
ต้องไปหาแนว ที่ไว้
โอ้เดี๋ยวมื้อแรงมาเอานะครับหางนี้นะครับก็ประเดิมกันด้วยต่อหางเล็กหางน้อย พูดเลย <laughs> จังใดก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกเดี๋ยวด้วยครับพี่น้องครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนพานต้นก็ไปติดตามให้เราเดี๋ยวเลยครับ TikTok นะครับ
ทางหนึ่งหรือมาทางนี้
นู่นครับเห็นเส้นทางการไปมา
มันเป็นทางนี้จู
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกนะครับว่าสิพอเพิ่มบ่อนะครับต่อนะครับมื้อนี้จัดต่อไปยาวๆแดดฮ้อนๆครับพี่น้องครับ ไปครับ
ไม่เลย
ตอนนี้ก็ เลาะส่องไปเรื่อยนะครับพี่น้องครับ อากาศก็ ฮ้อนสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ลมพร้อมนะครับ ต่อมันก็ บินต่ำนะครับ ยังจับทิศทางบ่ได้ครับพอโตอยู่ครับ ยังบ่ยังบ่เจอต่ออีกเลยนะครับ ก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับ พุ่นก็ส่องนะครับ ไปครับ อากาศ โคตรฮ้อนเลยพี่น้องครับก็เลาะมาเรื่อยๆกับพานต้นนะครับ มาป่านี้ครับ นั่นครับพานต้นส่องเข้าไปช่องนั้นนะครับ บินสักขึ้นสักลงครับ แม้งอย่างแวบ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 เลยนะครับ ค่ะน่าสิมีหังหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับ
แมนครับ
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันสิอยู่สูงอยู่ต่ำบันไดเสียวได้บ่นะครับ แล้วก็ลุ้นว่าหังขนาดใดนะครับ ขอเบิดนะครับ พี่น้องครับ น้อยใหญ่นะครับ เพราะว่ามาไกลนะครับมือนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ โกโก้ พอแล้วพี่น้องครับ เดินเข้ามานะครับ อยู่นี่เลยครับ หังถอลูกบอลครับ กลางจอเนาะ
ขอครับ
ขอนะครับ มาไกลนะครับ ปล่อยไว้บ่ได้ครับ แบบนี้นะครับ นี่มันสิหายครับเข้าไปเบิ่งใต้ต้นดู นี่นะครับโอ้มาตรงนี้ย้อนเสียงเด้อ น่าสิพอได้อยู่ครับ ไปครับเตรียมสุดครับจกครับพี่น้อง ตัดลงมาแล้วนะครับ นี่เนาะ ก็ ลุมพานต้นเล็กน้อย รังประมาณตะกร้อนะครับ เหลืออันเทิงไว้พันดุน เหลืออันนี้ไว้ เคบ่
เอาไปเลย
ฮะ
เดี๋ยวแล้ว
งั้นหน่อยเดียวเนี่ย
ลงให้มันเป็นไว้ก่อน
โอเค โอ้ลุมหน่อยครับ แต่แม่มันไม่หลายปันใด แต่พอได้นะครับตัวอ่อนนะครับ โอ้เสียบตา นี่นะครับ พอได้อยู่ เดี๋ยวแกะเอาเลยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อครับ
ไปเรื่อยๆ เราต้องจับขึ้นเลย
ฮะ
ไปเรื่อยๆจับขึ้นเลยไป
ไม่นี่ไปก็ได้หมา อู้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหลุดโอเค เราเหลือไว้นิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ อันนี้ขอไปนะครับ แต่อย่าว่ากันนะครับมาไกลนะครับ นี่ครับพอได้ตำน้ำพริกครับพี่น้องครับ ไปครับไปต่อครับ มาอีก หม่องนึงนะครับ ก็ หลังนี้ มีคุณตา ชวนมาตีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ แกบอกว่าอยู่ต่ำๆ เดี๋ยว เอาแบ่งกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ฮ้อนหลายครับ ผมสิเป็นลมนะครับ แดดฮ้อนสุดๆเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ โอ้โห อยู่คุม ทางหน้านี่เหรอวะครับ พยายามใส่แมส บอกเข้าใกล้กันนะครับ ช่วงนี้อันตราย โควิดสิบเก้า
ที่ได้ใช้หินแน่เลย
โอ้สอนอยู่ในป่านู่นครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่ชุดก่อนนะครับจัดไป
ว่าหนีพ้น
เดี๋ยว โอ้อยู่ในนี้เหรอครับหูอยู่ทั้งใดเนี่ยพานต้น ปากหูอยู่ใส่วะ
โอ้อยู่ทางพุ่นเลย
หูพูดดิ ใส่มีดเลย โอเคครับ ครับ ถือว่าหางใหญ่อยู่นะครับ ตรงหน่อยเท่าไหร่
สั่งมันครับเอาไปรวด เพิ่นบอกให้มาเอา นี่ครับแผ่นแรกครับ ไอ้ปตัดซ้ายมันออกก่อนนี้
ฮะ
ไอ้ปตัดเท่าวันเออนะ มีดเท่านี้
มีกรรไกรตัดกิ่งเว้ย
มีเฮียเด้อมันเจอ
แม่มันไปเสียเบิดวะ
ไม่ไป
โตแม่มันไปเสียเบิด หน่อยเดียว
อืม อืม
ไม่บ่หลายปานใดครับ โอเค
โอเค
ไป แรงแล้วนะครับสิล้อกลับบ้านแล้ว ผ่านต้นสองเห็นนะครับ อยู่นี่
อืม
ต่ำๆก็ห้ามเติบอยู่นะครับ
ใหญ่ อุ้มลุ่ม
<laughs>
เขาจุนพูน
เดี๋ยวเป็นทางที่สามของมื้อนี้นะครับโอ้หูอยู่ทางใดพันต้นโอ้ทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวจัดเลยนะครับมันแรงแล้วนะครับอ๋อกล้องไปอยู่ตรงกลาง <laughs> เดี๋ยวเอากันเลยครับนี่ครับ โอ้ไปเอาสุดมา ไปพี่น้องไปลุยกัน เกี้ยวเกี้ยว อืม ห้ามออกนะครับ จกบึงครับ เอาครับเอาเรื่อยๆมา มาใกล้ๆครับมาใกล้ๆหังกัน เอาแบบระยะหนึ่งศอก เป็นไหน หัวเกาะหัวปะ น้ำด้วยนี่ นี่ครับ บึงครับนะครับ นี่เด้อครับ งามอยู่นะครับย้อนแสงแดด รังที่สามของมื้อนี้นะครับ บอกค่อยลุมแล้วครับตอนนี้ครับ น้ำบอกว่า เกาะสุดขาดเด้อ ตกแต่งสถานที่สักครู่ครับ
โอ้
มา
ให้เป็นไทยนะนะครับ
บอกค่อยลุมเลยครับนี่
ครับเดี๋ยวให้
เอาเอาเอาให้เอา ผมทดเอาให้หน่อยครับ อู้
เห็นเลขงามครับ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวคักคักคัก ยกนิ้วเลย ยกนิ้วยกนิ้ว ฮึฮึบ่ทึกบ่ทึกบ่ทึก
เป็นอยู่ครับ
บ่ทึก เออ
เป็นที่สองครับ
งามครับงามอยู่
ตัดตัวมันอ่อนครับ
ออกครับ บ่ทึก มันคือเล่ๆปะ
ตาให้ลายบ่
เอาเบิดเลยดิ
ไปแล้วครับ ดูได้ไหม คือเรื่องอะไรวะ มันติดมันติดโควิดดิ
นี่นะครับ จะได้สามสี่แผ่นอยู่นะครับก็ถือว่าโอเค สำหรับหังที่สามของมื้อนี้นะครับ ไปครับเฮากาเลาะกลับบ้านนะครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับแรงแล้วครับฝนกระตกครับก่อนหน้านี้ครับ ไปครับ กลับมาบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องครับก็ได้ต่อหังสามหังนะครับหังบัวใหญ่หรอกครับไปไกลนะครับต้องเอานะครับ ก็นี่นะครับ พอได้อยู่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับโอ้งามอยู่นะครับนี่นะครับ
ยามันอีนี่
พอต่อทั้งหมดสี่หังนะครับได้มาสามนะครับ หังนั้นก็แบ่งกับเขาไปนะครับ คลิปนี้ก็ซัมนี่เลยครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องหนุ่มบ้านโคกครับผ่านต้นกับ TikTok ด้วยครับ ติดตามให้เราเดียด้วยครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ